จาตุรันบุญเบญจรัตน์ผู้ช่วยผู้ประสานงานกลุ่มกรีนนะคะเป็นตัวแทนยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการกสทช.หลังประชาชนร้องเรียนว่าผู้ประกอบการมือถือ3รายยังไม่ทำตามเงื่อนไขที่กสทช.กำหนดทั้งการลดค่าบริการ 15% ก่อนเปิดให้บริการ 3G รวมทั้งต้องครอบคลุมประชากร 50% ภายใน 2 ปีและเพิ่มเป็น 80% ภายใน 4 ปีและห้ามกำหนดการหมดอายุบัตรเติมเงินนอกจากนี้นะคะยังพบว่าแพ็กเกจการให้บริการยังคงจำกัดความเร็วในการรับส่งข้อมูลตามลำดับความแพงและราคาของแพ็กเกจนั้นๆซึ่งถือว่าเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคโดยกลุ่มกรีนนะคะจะติดตามตรวจสอบเรื่องดังกล่าวอย่างใกล้ชิดหากมีความไม่ชอบมาพากลจะยื่นข้อมูลเพิ่มเติมต่อศาลปกครองค่ะ
นายถากรตันทสิทธิ์เลขาธิการกสทช.ได้เปิดเผยว่าผู้ประกอบการยังอยู่ระหว่างปรับปรุงโปรโมชั่นให้เป็นไปตามเงื่อนไข โดยภาย1เดือนหลังจากนี้หากดำเนินการไม่แล้วเสร็จจะทำหนังสือตักเตือน จากนั้นจะเปรียบเทียบปรับจนถึงการระงับใบอนุญาตต่อไปนะครับ จะได้ใช้ของถูกลงไหม